สวัสดีครับ ออนซอนบ้านเฮามื้อนี้สิพาไปเบิ่งเจดีย์ที่มีความสวยงาม สูงตระหง่านเสียดฟ้า อยู่ที่วัดกลางน้ำปลีก ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ พอมาถึงช่วงของพระครูวรธรรมานุวัตร หรือที่ไทบ้านมักเอิ้นติดปากว่าอาจารย์บุญโอบบุญอุ้ม เพิ่นได้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดกลางน้ำปีก เพิ่นก็ได้พาญาติโยมสร้างโบสถ์ศาลาหลังใหญ่หลังงาม และเพิ่นก็เป็นผู้ริเริ่มพาสร้างเจดีย์ที่มีชื่อว่าพุทธเจดีย์สิตตฉัตรมหามงคล สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สายบุญสายธรรมจากทั่วสารทิศกำลังไหลมาร่วมบุญร่วมสร้างเจดีย์นำกัน จะแม่นเฮ็ดได้งามคัก เป็นตาออนซอน จะแม่นเฮ็ดได้ใหญ่ได้งาม เป็นบุญบารมีของคนบ้านน้ำปีกเฮาเด้อ ภายในเจดีย์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อัญเชิญมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าของกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญทำพิธีสมโภชบวชชีพราหมณ์ ช่วงกลางเดือนมกราคมของทุกปี วัดกลางน้ำปีกถือเป็นศูนย์รวมจิตใจ ความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ของคนในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง ขึ้นไปเบิ่งวิวทิวทัศน์มุมสูงเทิงเจดีย์ก็งามงาม เบิ่งได้รอบทิศสามร้อยหกสิบองศา เป็นตาออนซอนจะแม่นงามคัก คนน้ำปีกผูกพันกับพุทธศาสนามาอย่างยาวนานตั้งแต่โบร่ำโบราณ ประกอบกับหมู่บ้านตั้งอยู่ท่ามกลางทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้คนในชุมชนได้ถูกหล่อหลอมให้เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา เป็นคนใจบุญสุนทาน ชุมชนมีความอยู่เย็นเป็นสุข ออนซอนบ้านเฮาเด้อ